ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาวอสุราทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวมังกรฟ้าเซริวนะครับ มา หลายคน ซึ่งหลายคนที่อยากขี่มากเลยนะครับ คนที่ไม่เคยขี่ก็ต้องขี่ให้ได้นะครับ ก็เรามาดูความสามารถพิเศษของมังกรนะครับ เพิ่มความเร็วขณะขี่ห้าหน่วย เพิ่ม เอช พี สี่พัน นะครับ เพิ่มป้องกันหลังหก ป้องกันเวทหก พลังโจมตีขณะขี่หนึ่งร้อย แล้วก็โจมตีเวทหนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็ได้รับทักษะนี่ครับ มังกรจักรพรรดิครับ ซึ่งเป็นทักษะที่เหมือนของรัศมีแห่งราชันของเบสเลยนะ เวลากดก็เหมือนกันเลยดูดูอ๋อเรามาดูลักษณะกันเลยนะครับ มังกรนี่จะมีลูกแก้วเจ็ดลูกนะครับ เหมือนดราก้อนบอลนะครับ <laughs> หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ อ่า แต่เวลาขี่นี่มันจะ เวลาเดินนะครับ มันจะกระจายนะครับ เรามาดูท่าตีของมังกรกันนะครับ มันไม่ชัดไป ปกติมันจะเหมือนพ่นไฟปะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เฮ้ยบอลพ่นไฟเป็นมังกรแดงนี่หว่า อันนี้ไม่แน่ใจครับ แล้วก็ แล้วก็อะไรต่อดี ก็มีแค่นี้แหละครับมังกร อ๋อ ส่วนคนที่อยากได้ก็ คือเราต้องเป็นหัวหน้าสมาคมนะครับ แล้วก็มาลงสงครามชิงปราสาท แล้วก็ไปสุ่มเปิดกล่องในดัน ดันบ้านนะครับ ว่าเราจะได้บัตรสะสมสัตว์ขี่มังกรไหม แล้วแต่ดวงเลยครับ มันจะเกิดสุ่มเอาด้วยนะกล่อง สมัยก่อนไม่สุ่มนะครับ เกิดทุกบ้านนะครับ สมัยนี้เขาสุ่มแล้ว มันเลยหายากขึ้นนะครับ ต้องสะสมให้ครบสิบใบแล้วก็ไปแลกนะครับ จะได้มังกรฟ้าหนึ่งตัวมานะครับ เซริว ก็วันนี้ก็มีเท่านี้ครับสำหรับมังกรนะครับ ขอบคุณครับ